คือแม่เนี่ย เก็บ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 อึแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนถ้วยชามอะไรทั้งสิ้นเลยแล้วก็เข้าบ้านไปกินข้าวแล้วก็นั่งไปเรื่อยเปื่อยเงียบหมดเพราะไอ้ม่อนตอนแรกมันร้องร้องเนื่องจากว่าแม่อ้อมยังไม่ได้เติมน้ำเข้าไปเพราะว่าเมื่อเช้าไอ้ถ้วยอ่ะ มันทำมันผลักชาม น้ำนะคะผลักชามน้ำแล้วก็ ทำให้อาหารหกหมดเลยแม่อ้อมก็เอาน้ำออกมาไอ้ม่อนก็ร้องร้องเสร็จแม่อ้อมก็เอาน้ำใส่เข้าไป และดูนะตอนนี้คือแม่อ้อมก็เงียบได้ยินเสียงเงียบกันหมดเงียบกันหมดก็ หลับไปเหมือนจะฝันเห็นเมื่อกี้นี้ อันนี้ยะยา นี่ไอ้ถ้วย ของปื๊ด ตะวัน มันชอบพัดลมมากค่ะ ไม่ล้อเออไม่ไม่เปิดมันจะร้อง งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วนี่ส่วนตัวส้ม ไอ้ฝันมันเขียนไว้ นอนหนุนตุ๊กตาเหรอลูกเหรอ นอนหนุนตุ๊กตาเหรอคะลูกสาวโอ้ แม่มันก็ถามมันไม่เบื่อไงอาหารมันไม่มีสีอาหารมันไม่มีกลิ่นเลยมันก็กินของมันนะแล้วมันก็อ้วนสมบูรณ์ด้วยนะไม่คนไม่เข้าใจ อ่ะไหนแม่เปิดไอเย็นให้ม่อน เออ เปิดให้นะลูกนะเปิดแล้ว เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยยังไม่ได้ทำเลย ส่วนกรงนี้ ไม่เอาพัดลมเลยสักตัวหนึ่งใช่ไหมเอ่ยหรือว่าไอ้ลุงนอนอยู่ ไม่มีเลยแม่อ้อมต้องปิดก่อน เห็นไหม ส่วนกรงนี้ แตะเอียค่ะ นี่แม่อ้อม ได้มาใหม่แล้วนะคะอันเนี้ย ถูกกว่าตัวนู้นตัวตัวนู้นเหมือนกันทุกอย่างเลยนะแม่อ้อมซื้อที่โฮมโปรตัวนู้นแม่อ้อมซื้อสามพันน่ะแล้วตัวเนี้ย อ่าใน Lazada นะคะมัน มันเป็นของเอ่อ Power Buy นะคะจากราคา สามพัน น่ะเหลือ หนึ่งพันหกร้อย อ่ะ วันนั้นแม่อ้อมซื้อได้แค่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ หนึ่งพันหกร้อย นี่ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นิดๆรวมค่าส่งแล้วนะ แล้วก็เอามาส่งถึงที่โดยที่เราไม่ต้องนั่งรถไปทั้งๆที่ Home Pro เนี่ย เดี๋ยวนะคะดูตัวนี้นะคะ Home Pro เนี่ยตัวเนี้ยเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างรุ่นเดียวกันคือแม่อ้อมดูแล้ว แม่อ้อมลงไปซื้อด้วยนะตัวเนี้ย ค่ารถต่างหากนะเพราะเออแต่วันนั้นนะไปอ่ะก็ก็ค่ารถก็ไม่ได้เสียเพราะว่าเผอิญไปซื้อ ซื้อของให้แม่ซื้อของให้แม่น้องชายให้ไปซื้อของให้แม่น้องก็เลยไม่เสีย ก็แต่มันสามพันอ่ะสามพันแล้วลดเหลือจากสามพันสองเหลือสามพันนะคิดดูดิเหมือนกันทุกอย่างเลยรุ่นเดียวกันเลยแม่อ้อมอ่านแล้วมันรุ่นเดียวกันไอเราก็ใจไม่ดีตอนแรกนะพอมาถึงเขาว่าใบมาส่งเมื่อวันอาทิตย์ เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะพันหกต่างกันตั้งครึ่งนึงอะนะคะ แค่นี้ก็แต่เอียเขามาวันแรกแม่อ้อมเปิดเบอร์แรงเขาไม่เอาเขาหนีขึ้นไปข้างบนเขาโวยวายค่ะ เสร็จแล้วแม่อ้อมก็เลยเปิดเบอร์ค่อยๆเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เปิดเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็โอ้ยสบายใจนอนผึ่งช้าขึ้นมาก็คือนอนรอพัดลมเหมือนเดิมนะคะ แต่เอียนอนรอพัดลมเหมือนเดิมนะ อืม ส่วนเจ้าทองม้วนเนี่ย คือพัดลมถึงมันเห็นไหมคะเห็นไหมคะไอ้นี่มันปลิวเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเชือกปลิวอยู่อ่าพัดลมถึงมัน มันถึงกันเดี๋ยวคือคือกรงมันไม่ห่างกันเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าแรงลมเนี่ยมันถึงกัน เอื่อยๆเหมือนของเจ้าฝันแหละอ่ามันก็นอนนะทีเนี้ยมันอ่ะบางทีแม่อ้อมมีวันนึงแม่อ้อมปล่อยมันออกมาข้างนอกมาวิ่งเดินตรงเนี้ยค่ะมันก็วิ่งไปทีเนี้ยมันก็เคยตัวไงคะเรื่องของเรื่องพอปล่อยปุ๊บมันก็จะร้อง มันก็จะร้องคือมันเราปล่อยออกไม่ได้เราปล่อยออกเนี่ยหนึ่งก็คือข้างบ้านมีหมาถ้ามันไปเนี่ยความเดือดร้อนมาเยือนถ้าเกิดโดนหมากัดอะไรขึ้นมานะคะเพราะมันไม่ชินพื้นที่ตรงนี้นะสองก็คือมันเป็นโรคมันก็เที่ยวเอาโรคไปแพร่ให้คนอื่นสามก็คือถ้าเปิดแล้วให้เข้าออกมันก็ไม่ใช่ไหมอ่ะมันก็จะเกิดความความเคยตัวอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันออกไปข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะคะมีทั้งลมนอกแล้วก็มีทั้งลมพัดลมด้วยแสนจะสุขสบายนะแต่มันก็จะร้องเป็นแมวที่ร้องมากที่สุดกับคนอื่นซึ่งแต่เอียเนี่ยเขาอยู่จริงๆแล้วเขาควรจะร้องเขาร้องแป๊บเดียวเขาก็เลิกร้องเพราะว่าเขารู้ว่าเขาอยู่สุขสบายเขามีกินมีที่อึที่ฉี่มีที่นอนอันนี้คืออ้อนแม่เพราะว่าแม่นั่งอยู่นะคะเขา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 ก็เลยจะไม่อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเพราะว่าอีอีตัวนั้นน่ะคือล้อมันจะแตกอยู่แล้วว่ามันเข็นลำบากมากเลยอ่ะก็ตั้งอยู่นั่นแหละค่ะตั้งอยู่ข้างพี่ฝนนั่นแหละมันเข็นลำบากมากก็ทีนี้แม่อ้อมก็ไปพัดให้มันนั่นแหละพัดให้ไอ้ไอ้นมไอ้ทองม้วนนี่แหละมันไม่เอามันไม่เอาพัดลมก็เลยไม่เปิดก็เอาไว้ตรงนั้นก่อนนะคะก็แล้วแต่ว่าเผื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันใช้ได้ปกติแต่ล้อมันอะมันไม่สามารถจริงๆล้อมันแตกไอ้ทีเนี้ยระบบของมันไม่ได้ทำเป็นแบบให้เป็นล้อจานไงคะเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นล้อจานอย่างเงี้ยมันแข็งแรงกว่าที่แม่อ้อมบอกอะเออมันมันเป็นล้อเสียบของจีนอะถ้าบ้านไหนใช้อะจะรู้ว่ามันเป็นล้อเสียบแบบเนี้ยโอกาสแตกมันมีเยอะเพราะเราต้องเข็นไปใส่น้ำไงคะอืมเออนี่นอนเงียบอยู่เช้ามาแม่อ้อมต้องเก็บคลี่ก่อนเพราะว่ามันโสไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องเก็บคลี่ก่อนเลยเรื่องชามน้ำชามอาหารนี่ยังไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยวต้องไปล้างกระบะทรายอีกแล้วกระบะทรายเนี่ยเปลี่ยนบ่อยมากเปลืองมากเลยค่ะแม่อ้อมเนี่ยเรื่องเยอะนะคะอ่าเอ้ยอึดลุกลำบากนี่ก็หมูหวานไปตัดฟันแล้วก็แม่อ้อมก็เลยสั่งให้เขาซื้ออาหารอีกแล้วนะสตังก็ไม่ใช่จะมีนะแต่ก็ต้องซื้อไม่ซื้อก็ไม่ได้นะส่วนพี่ฝนต้องใส่เพิดนะคะถ้าไม่ใส่เพิดเนี่ยมันก็จะมีปัญหานี่แม่อ้อม คือเพิดเนี่ยมันจะมีเผอิญซื้ออีกเจ้าหนึ่งราคามันจะถูกกว่าสิบหรือสิบเอ็ดชิ้นนะห้าสิบห้าบาท สิบชิ้นสิบห้าสิบห้าบาทอะนะเพราะว่า เมื่อเช้านี้แม่อ้อมมีไปคุยกับพอดีแม่ค้าที่เขาขายข้าวแล้วก็ขายตับให้ให้หมาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่า ของเขาก็มีปัญหาว่าขาหลังไม่ดีก็คือหลบฝนเนี่ยมีปัญหาเรื่องขาหลังทีนี้เนี่ยแม่อ้อมเนี่ยเวลาที่ฉี่เนี่ยหลบฝนบางทีฉี่ฉี่แล้วก็ตัวก็จะแบบจะยืนไม่ได้ก็จะล้มลงไปแม่อ้อมก็เลยต้องใส่เพิดไว้ตลอด ช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนก็คือวันละสองแผ่นเนี่ย <coughs> วันละสองแผ่นเนี่ยค่ะเพิดที่ใช้นะแล้วก็ผ้าปูปูรองซับเนี่ยบางทีเนี่ยก็ต้อง ปูด้วยเพราะว่าเมื่อคืนนี่เหมือนกัน พอเราเรียกเข้ากรงปุ๊บต้องเอาผ้ามาปูเลยพอเข้ากรงปุ๊บขี้ในกรงทันที ก็ต้องทิ้งผ้าปูนั่นแหละค่ะทุกวันนะบางทีก็ขี้ข้างนอกเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้แม่อ้อมไปไปบ้านแม่ ไปบ้านแม่ก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะนอนอยู่ตรงเนี้ยเราก็เออแล้วแต่เถอะจะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็แล้วแต่เพราะเราขับรถไปบ้านแม่แล้วก็ปรากฏว่าเดินเข้ากรงมานะคะแต่เพื่อจะต้องใส่ถ้าไม่ใส่อะไม่ได้ ไม่งั้นมันจะเลอะตัวแล้วมันจะเหม็นเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปหาไอ้ทิชชู่ที่แผ่นใหญ่ๆหน่อยนึง ในซอยก็มีขายอยู่สำหรับเอามาเช็ดท้องหลบฝนเวลาที่ใส่เพิดแล้วเนี่ยถอดเพิดทิ้งก็ต้องเช็ดตรงท้องด้วยเนี่ยเดี๋ยวว่าวันนี้จะอาบน้ำให้ก็คือตอนนี้ที่จะต้องใช้ ตลอดก็คือแพมเพิร์สกับผ้าปูเพิ่มอีกนะคะคิดดูนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาอีก นะอืมมันก็จะสะอาดหน่อยไม่งั้นมันก็จะสกปรกแล้วมันต้องล้างตัวบ่อยมันเปียกไงแต่วันนี้ตั้งใจว่าจะอาบน้ำนะ ตั้งใจว่าจะอาบน้ำนะคะคิดว่าตั้งใจว่าจะอาบน้ำ ดูก่อนเนี่ย นะ ทีนี้เนี่ยถ้าอาบน้ำแล้วแม่อ้อมก็ต้องคอยระวังเรื่องฉี่เรื่องอึไม่ให้มันเลอะเทอะสกปรก อืม พูดไปก็หลับตาไป <laughs> ก็ ไม่ชักนะคะไม่ชักเลย ไอ้เราก็ไม่กล้าลดยาหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะกลัว ปัจจุบันกินยาอยู่ก็คือสี่เม็ด ต่อวันนะคะไอ้เราก็ไม่กล้าลด นะแล้วก็กินบำรุงตับแต่ไทรอยด์เนี่ยแม่อ้อมคิดว่า แม่อ้อมจะไม่ให้กินแล้วนะคะยาไทรอยด์เพราะว่าหลบฝนเนี่ย ถามว่ามันไม่ได้อ้วนไปกว่านี้แน่นอนเพราะหลบฝนกินอาหารน้อยลงมาก ข้าวเนี่ยปกติเนี่ยนะคะถ้าให้กินข้าวเนี่ยคือถ้วยหนึ่งนะแต่เดี๋ยวนี้หลบฝนกินแค่ครึ่งถ้วยยังไม่หมดเลยก็คือกินข้าวน้อยลง ตามอายุนะคะเราเขาบอกแล้วให้กลับดาวไป นะ เหลือนอนหลับ พัดลมก็สบายนะทุกสิ่งทุกอย่างสบายหมดบ้านช่องแม่อ้อมคอยดูแลให้สะอาดกลางคืนพัดลมสองตัวกลางวันพัดลมหนึ่งตัวไอเย็นเปิดให้แต่เช้าเลยไม่เปิดไม่ได้นะอืม เนี่ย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 นะที่แม่อ้อมบอกค่ะพัดลมที่มันไอ้นี่ยาก เออ นี่ก็เขาพาหมูหวานไปตัดฟัน พาหมูหวานไปตัดฟันก็แม่อ้อมก็ สั่งซื้ออาหารไปนะ ก็คือคานิว่ากระสอบหนึ่งแล้วก็ วิสกัส <laughs> วิสกัสอีก สี่ถุง แต่ของไอ้ฝันมันยังมีอยู่สองถุงแม่อ้อมไม่ซื้อ เพราะว่ามันกินตัวเดียว กินตัวเดียวนี่เป็นสิบกิโลแล้วนะ ได้ดูตัวมันดิ ดูตัวมัน ดูตัวมัน นอนหนุนหมอน อื้อหือ คนสวยของแม่ ไม่ดื้อก็น่ารักหรอก เวลาดื้อก็น่าทุบมัน แต่เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นเยอะแล้ว มันไม่ดื้อค่ะ ดีขึ้นเยอะแล้ว มันไม่ดื้อ ลูกชายลงมาแล้ว ลูกชายปื๊ด อืม ลงมาแล้ว ได้ดูไอ้ส้ม ส้มรักปื๊ด เมื่อเช้าแม่อ้อมขำ ส้มมันก็นอนของมันอยู่ อยู่ๆไอ้ม่อนก็ไปตบมัน ตบมันสวนฟุบทันทีเลย แม่อ้อมก็นั่งขำ เออ มันไม่มียอมใครเลยนะไอ้ส้มเนี่ย เนี่ยดูมันหนุนปื๊ดค่ะ ปื๊ดเนี่ยนะมีแต่คนรักอ่ะ อืม มาละ ไอ้นี่เมื่อเช้าโดนหวดไปหลายรอบ ไอ้หนมถ้วยเนี่ย มันหูยมันซนมากค่ะ มันแบบมัน มันสุดยอดของความซนเลยเนี่ย มันเนี่ย เนี่ย โอ้ วิ่งกันเนี่ยนะคะ สามตัว มีไอ้ส้ม มีไอ้หยาด แล้วก็มีไอ้เนี่ย มีไอ้หนมถ้วยเนี่ย แล้วมันนะขยันทำของเสียอันดับหนึ่ง เมื่อเช้ามันทำอาหารหกไปครึ่งหนึ่งอะ เยอะมากเลย ทิ้งเสียของเนี่ย นะ ยังมัน มัน มัน มันชอบคว่ำถ้วยน้ำค่ะ มันชอบเอาถ้วยดันถ้วยน้ำให้ถ้วยน้ำเนี่ย ดัน ดัน ดันจนถ้วยน้ำหกเต็มกรงหมด ไม่ใช่หรอกพื้นมันจะเสีย เพราะว่าพื้นมัน มัน เราก็กลัวพื้นมันจะบาน มันต้องคอยเช็ดคอยดูไง มันก็แสบ อืม อืม เธอนี่หลายท่าเหลือเกินนะคะ ฮะ คนสวย เธอนอนหลายท่ามากเลย มันง่วงนอน <laughs> มันง่วงนอน มันติดแม่อ้อมมาก ใช่มอนเอ้ย มอน มันออกได้ที่ไหนล่ะ ฮะ มันออกได้ที่ไหน ฮะ เออ ไม่ให้ออกไปหรอกค่ะ <laughs> ใครอ่ะ ม่อนอ่ะ ฮะ ไซมอนเหรอ ไซมอนเหรอ ฮะ ไซมอนเหรอ ทำงานแล้ว ไม่ทำงานแล้วค่ะ เงียบกันหมด เงียบ แต่กลางคืนเขาก็เงียบนะ กลางคืนเขาก็นอนเงียบกันนะ พอ พอว่า อืม ดึกดึก ดึกดึกจริงๆอ่ะ คือนอนกันหมดค่ะ คือจะไม่วอแวไม่อะไรทั้งสิ้น จะไม่งี่เง่า ไม่ร้อง ไม่อะไรเลยดึกๆอ่ะ ต่างคนก็ต่างนอนไป ทำหน้าที่ของตัวเองไป กลางวันมันก็นอน กลางคืนมันก็นอนค่ะ แต่แมวมันนอนเกือบยี่สิบสี่